คือสองประเทศเนี่ยนะครับมันเตรียมพร้อมที่จะมีการพบกันในอนาคตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทั้งสองประเทศโดยเฉพาะ ทางด้านของอเมริกานั้นให้ความสำคัญมาก กับเรื่องของความสัมพันธ์กับจีนนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีการอ่อนอ่อนตัวลงไปนะครับมีการทำข้อตกลงขยายไอ้ตัวเก้าสิบวันเป็นหนึ่งปี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่คิดว่าจะคุยกันทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่ได้คุยกันในตอน ตัวตัวตัว เอเปกนะครับก็คือด้านที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันคือนอกเหนือจากเป็นหลักประกันในความสัมพันธ์ที่ เรียกว่ากว้างขึ้นนอกจาก Rare Earth นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่อเมริกาให้ความสำคัญมากๆแล้วก็พูดง่ายดีใจมากที่จีนมีการผ่อนคลายก็คือทางด้านจีนนั้นต้องการใช้กลยุทธ์อันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันคือไม่จำเป็นต้องจีนเรียกว่าใช้กำลังหรอกครับเขากำลังใช้นโยบายที่เรียกว่า Anaconda Strategy
ค่ะ
Anaconda ก็คืองูที่เราเคยดูหนังนะฮะลัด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 ตอนสีจิ้นผิงเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายพอสมควรในการที่จะลัดทางด้านไต้หวันโดยจุดประสงค์บั้นปลายก็คือว่าบีบให้คนไต้หวันเนี่ยนะครับและบีบให้การเมืองไต้หวันเนี่ยมาเห็นความสำคัญว่าเฮ้ยมาเรียกว่ามาจอยกันก็คือเป็นเอ่อเอ่อเป็นรวมกับจีนโดยไม่ต้องใช้กำลังด้วยการที่จะสร้างแรงกดดันทางการทูตจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าประเทศที่มีความสำคัญทูตกับจีนเนี่ยกับทางด้านไต้หวันเนี่ยลดน้อยลงไปเหลือแต่เกาะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ที่สำคัญก็คือคือด้านอเมริกาสิ่งที่สำคัญก็คือในยุคของทางด้านของเอ่อทรัมป์นั้นระยะแรกก็มีความแข็งกร้าวเหมือนกันในส่วนที่เกี่ยวกับจีนในกรณีไต้หวันในตอนยุคทรัมป์หนึ่งนะครับให้ความช่วยเหลือทางด้านอาวุธแต่พอมาถึงทางด้านไบเดนเนี่ยเริ่มที่จะมีความกลัวว่าจีนจะบุกไต้หวันเพราะดูจากเรื่องตัวอย่างในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทางด้านของยูเครนรัสเซียนะครับแต่จีนเองก็ไม่ได้มีเป้าหมายถึงขนาดนั้นเพราะไม่จำเป็นนะครับและยังไม่ถึงเวลานะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าไบเดนมีการให้คำสัมภาษณ์ทุกครั้งนะฮะหลายต่อหลายครั้งว่าถ้าเกิดจีนบุกไต้หวันเขาจะทำไงก็ช่วยไต้หวันสิแต่สังเกตดูนะฮะนโยบายต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยตั้งแต่แรกเลยคือนโยบายที่เขาเรียกว่า strategic ambiguity คือเลขในคือไม่ได้บอกชัดๆเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายรู้เลยครับว่าอย่ามันมีทำสงครามบอกกับไต้หวันในทำนองว่าเฮ้ยคุณนะฮะอย่าไปคิดแยกแผ่นดินนะครับผมจะไม่ช่วยคุณนะครับและขณะเดียวกันบอกทางด้านเอาจีนคุณจะไปบุกเข้าผมอาจจะช่วยไต้หวันนโยบายนี้ได้ผลแต่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่พูดออกมาชัดๆแต่ว่าหลังจากพูดอีกวันสองวันทางด้านกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาก็บอกว่าเฮ้ยไม่จริงนโยบายเขายังไม่เปลี่ยนก็แสดงว่านโยบายยังไม่เปลี่ยนแต่พอมาถึงสมัยทรัมป์สองอันนี้น่าคิดแล้วครับเพราะว่าทรัมป์สองนั้นแนวนโยบาย ที่สำคัญคือในระยะหลังเนี่ยเริ่มที่จะเรียกว่าถูกแรงกดดันจากทางด้านจีนทางด้านของ rare earth เนี่ยสำคัญมากและเราจะสังเกตดูว่าท่าทีต่อไต้หวันเนี่ยชักจะเรียกว่าไม่ค่อยชัดแล้วแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือไต้หวันเองก็มองในเรื่องของยูเครนเอ๊ะทางด้านของอเมริกาให้ความช่วยเหลือกับนาโต้เรื่องยูเครนชักจะไม่ชัดไต้หวันจะชักหวั่นเกรงและที่สำคัญก็คือว่าคนในประชาชนไต้หวันเองก็รู้สึกว่าชักจะหวั่นเกรงชักจะมีความรู้สึกนะครับว่าอาจจะต้องเรียกว่าอะไรอ่าเอ่อ มองว่าไต้หวันจะปลอดภัยชักจะไม่แน่ใจมันมีสองประเด็นประเด็นท่าทีของทรัมป์เพราะท่านท่าทีของทรัมป์อีกส่วนนึงก็ถูกแรงกดดันจากเรื่องจีนเรื่องของ rare earth กับอันหนึ่งก็ที่สำคัญก็คือว่าทางด้านของทรัมป์เองระยะหลังบอกทางไต้หวันนะในลักษณะคุณนะต้องเพิ่มกำลังอาวุธต้องซื้ออาวุธแต่ขณะเดียวกันเรื่องของความมั่นใจที่ว่าถ้าเกิดพูดง่ายเกิดถูกบุกสังเกตดูทรัมป์ไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาเพราะสิ่งที่ทางไต้หวันกำลังเกรงก็คือว่าแนวนโยบายนี้นะฮะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงความมั่นใจที่ว่าอเมริกาจะให้ความผูกพันในการช่วยเหลือไต้หวันเนี่ยมันชักจะเรียกว่าลดลงไปและที่หลังสุดก็คือว่าในด้านของ ทางด้านของ อเมริกานั่นนะครับถูกแรงกดดันนะครับยกตัวอย่างตอนที่ก่อนที่จะไปที่เอเปกก็มันมีอเมริกานั้นมีนโยบายบอกว่าอะไรครับไม่สนับสนุนนะครับให้มีการแยกแผ่นดินแต่ทั้งจีนต้องการให้ทรัมป์บอกเลยว่าต่อต้านการ เป็นเอกราช ให้ชัดคือเปลี่ยนจากไม่สนับสนุนแยกแยกเป็นเป็นการ oppose คือต่อต้านซึ่งทางด้านของไต้หวันกลัวเหลือเกินว่าในอนาคตที่พบกันระหว่างอเมริกาทรัมป์กันเนี่ย
ค่ะ
จะมีเรื่องนี้อยู่ซึ่งแสดงว่าท่าทีของอเมริกาที่มีต่อไต้หวันชักจะไม่แน่ใจซึ่งจะสร้างแรงกดดันเป็นอนาคอนดากับทางด้านไต้หวันและก็พรรคไต้หวันเองตอนนี้มีการแตกแยกนะครับเหมือนกับมีการแยกขั้วกลุ่มที่เป็นลักษณะที่ใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเนี่ยกำลังเรียกว่าแรงเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จีนใช้นโยบายนะครับในการแบ่งแยกภายในและไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าถ้าเมื่อไรเกิดความจำเป็นเนี่ยในอันนี้จีนก็พร้อมที่ใช้กำลังอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่างเรียกว่าเรียกว่าสามเหลี่ยมนะฮะระหว่างจีนไต้หวันแล้วก็ทางด้านอเมริกาแต่ขณะนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของญี่ปุ่นเพราะว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นพูดนั้นก็คือเกี่ยวกับไต้หวันเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะที่นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นมีการพูดว่าถ้านะไต้หวันเนี่ยนะครับถ้าถูก
ค่ะ
ใช้กำลังถูกกระทบเพราะว่ามันมีตอนที่ถูกกระทบเพราะว่าไต้หวันห่างจากเกาะที่ใกล้ที่สุดกับไต้หวันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อย กิโลเมตรหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็คือเกาะโยนากุนินะครับซึ่งตอนที่ มีการซ้อมรบครั้งใหญ่นะครับที่ประธานสภาล่างของอเมริกาเนี่ยเยือนไต้หวันเนี่ยก็มีซ้อมรบปรากฏว่าแรงสะเทือนจากวิถีชีวิตวิถีอาวุธที่เขาซ้อมรบเนี่ยมันใกล้เคียงกับเกาะ ยูโนการกูนินะฮะอย่างมากเพราะฉะนั้นนายก เอาญี่ปุ่นคนนี้ก็เลยบอกเนี่ยถ้าเกิดมีการรบเนี่ยถือว่ากระทบกับเรื่องความมั่นคงญี่ปุ่นพร้อมที่จะใช้กำลังร่วมกับทางด้านพันธมิตรแค่นั้นเองครับอย่างที่กีตาร์บอกในตอนต้นจีนถือว่าเรื่องของไต้หวันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้เป็นเรื่องของส่วนหนึ่งของจีนเพราะฉะนั้นเอาเรื่องจริงๆเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรียกว่า signature เพราะฉะนั้นก็มีเล่นงาน จีนเล่นงานญี่ปุ่นอย่างหนักตั้งแต่เรื่องแบรนด์เรื่องของส่งออกเรื่องของอะไรครับซีฟู้ดเรื่องของการควบคุมเรื่องภาพยนตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการเดินทางนะแถมยังมีลักษณะที่กูกันเหลือเกินว่าอาจจะเล่นแลนเรื่อง rare earth และเรื่องของการลงทุนที่บอกอันนี้ก็เป็นส่วนที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ค่ะ แล้วการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหยิบยกเรื่องของไต้หวันมาคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงที่มีความขัดแย้งทางการทูตกับญี่ปุ่นในประเด็นนี้ด้วยนะคะ อาจารย์มองว่าจะมีผลอย่างไรไปถึงญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ ต้องการให้สหรัฐส่งสัญญาณอะไรไปที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ทางด้านหนึ่งทรัมป์เองนะครับเราเห็นได้อย่างหลังเขาก็รู้ว่าญี่ปุ่นกำลังเกรงเพราะฉะนั้นเขาสังเกตดูว่าด้านหนึ่งเขาก็เหมือนกันคือบีบให้ญี่ปุ่นเนี่ยป้องกันตัวเองมากขึ้นด้วยการใช้งบประมาณมากขึ้นซึ่งทางด้านของอะไรครับทางด้านของก็ตรงกับนายกท่านนี้เลยครับแล้วนายกท่านนี้เป็นนายก conservative นะมันถึงออกมาทั้งนี้อย่าลืมว่าตอนที่จีนเล่นงานแล้วก็คำพูดนี้ทางอเมริกาก็สนับสนุนทางด้านของญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้และที่สำคัญก็คือว่าภายใต้แรงกดดันที่กำลังกระทบต่อเรื่องของนาโต้ต่อยูเครนเนี่ยที่คนเกรงว่าอเมริกาจะผูกพันมาตราห้าเนี่ยน้อยลงไปจากทางด้านทรัมป์เองก็พยายามหันมาทางด้านของเกาหลีใต้แล้วก็มาทางด้านของญี่ปุ่นนะครับเป็นการยืนยันเลยครับว่ามีความมั่นคงอย่างมากอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่อย่างน้อยที่สุดแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องไต้หวันด้านหนึ่งแต่ด้านของความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นนั้นอเมริกานะฮะจะต้องมีความอะไรครับต้องให้ความสนับสนุนตรงนี้อย่างแน่นอนทั้งทั้งที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขากำลังเดินนโยบายก็
ค่ะ ค่ะ
neo นะครับ isolationism แต่ isolationism คงนะครับในด้านที่เกี่ยวข้องกับทางด้านตะวันยุโรปอาจจะมีผลกระทบในระดับหนึ่งแต่ในด้านอินโดแปซิฟิกผมก็จะว่ายังไงก็จีนมองทรัมป์ในลักษณะที่เป็นประเทศที่น่ากลัวที่สุดแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องยอมเพราะอะไรครับเพราะถูกบีบจากจีนเรื่อง rare earth เนี่ยเป็นความเป็นความตายของอเมริกาเพราะว่าจีนเนี่ยผูกพันนะฮะ closet ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุม reserve ตั้งครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในลักษณะที่ด้านหนึ่งไม่พอใจนะฮะต้องการเล่นงานอีกด้านหนึ่งเล่นงานมากไม่ได้เพราะตัวเองก็ถูกกระทบตรงนี้เพราะดำเนินนโยบายในลักษณะที่สองเป็นแนวนโยบายที่ฟังดูแล้วนะครับมันเหมือนกับด้านหนึ่งมันก็ดีอีกด้านหนึ่งมันก็เล่นเกลื่อนกันอันนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
ค่ะ ในมุมของนักวิชาการก็บอกว่า Rare Earth นี่เป็นไพ่ตายของจีนที่อาจจะมาใช้บีบญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะคะ กับเคสของประเด็นไต้หวันในรอบล่าสุดนี้นะคะ อาจารย์มองว่าจีนจะใช้ไม้ตายนี้ในการกดดันญี่ปุ่นรอบนี้หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับจีนสามารถที่ใช้ได้แต่จีนเองก็รู้ว่าแนวนโยบายนี้มันเกี่ยวข้องกับคนทั้งโลกเพราะการควบคุม rare earth เนี่ยนะครับมันกระทบกับตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบแต่กระทบกับญี่ปุ่นกับอเมริกามากเพราะว่าเอามาใช้ทางด้านอาวุธเอามาใช้ดิจิทัลเอาใช้รถยนต์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทั้งจีนเองตอนนี้ไปประชุมที่ไหนครับที่แอฟริกาที่ทรัมป์ไม่ได้ไปและสิบเก้าประเทศแต่ นายกไปนะสีจิ้นผิงไม่ได้ไปเอาบอกทางด้านประเทศกำลังพัฒนาเลยไม่ต้องกลัวเราจะร่วมมือกันในการพัฒนาร่วมกันเพราะฉะนั้นเขาเองก็รู้ฮะว่าไม่อยากจะเล่นเป็นตัวที่ถูกมองในแง่ลบเพราะฉะนั้นนี่สำคัญแต่แน่นอนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอเมริกาเกี่ยวข้องกันนี้เขาก็ต้องระวังครับเพราะส่วนนี้เป็นตัวที่เขามีอำนาจต่อรองเพราะนี่ตอนนี้อเมริกาและรวมทั้งญี่ปุ่นด้วยก็คงกำลังดำเนินนโยบายในลักษณะที่ต้องการกระจายเรื่องการพึ่งพาเราจะเห็นว่าสิ่งที่ทางอเมริกาเนี่ยครับดำเนินมาตรการหนึ่งทำไมมีเรื่องข้อตกลง
ค่ะ
rare earth กับไทยในระยะหลังนะเพราะว่าโดนบีบตอนประมาณต้นเดือนของเดือนที่แล้วนะครับที่มีบอกว่าจีนออกมาชัดเลยครับว่าประเทศไหนก็ตามที่มี rare earth นิดเดียวเนี่ยจะต้องขออนุญาตอันนั้นที่ทำตกใจ panic ขึ้นมาเลยถึงต้องรีบเจรจาเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองขณะนี้ก็เช่นเดียวกับอเมริกาครับก็กำลังดำเนินมาตรการอันหนึ่งก็คือพยายามกระจายการพึ่งพาเรื่อง rare earth จากประเทศต่างๆทั่วโลกอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ถ้าเรามองว่าความขัดแย้งทางด้าน การเมืองจะส่งผลต่อเรื่องของความขัดแย้งทำให้ญี่ปุ่นกับจีนเป็น decoupling หรือไม่อันนี้ผมเชื่อไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะในอดีตความขัดแย้งของจีนกับญี่ปุ่นนะฮะในอดีตเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งโดยเฉพาะความขัดแย้งเรื่องอะไรครับเช่นเราจะได้ยินบ่อยๆเรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่อทางด้านเอ่อทะเลจีนตะวันออกเอ่อเซนคากุที่จีนเขาเรียกเตียวยูนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีประเด็นพวกนี้อยู่นะครับแล้วการที่สองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ผู้นำของญี่ปุ่นนะมักจะไปแสดงความเคารพต่อเอ่อเอ่ออะไรครับต่อหลุมศพของทหารซึ่งจีนมองว่าเนี่ยกำลังนะกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่เล่นงานจีนเป็นสิ่งที่ไม่เห็นด้วยมันก็มีความขัดแย้งรุนแรงพอสมควรนะครับแต่ในระยะหลังสังเกตดูนะครับขัดแย้งยังไงก็ตามทั้งสองฝ่ายรู้ว่าจำเป็นต้องเล่นเหมือนกับในด้านของการของของการละครอเมริกาจีนต้องเล่นหนักเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นในการเล่นนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเล่นจนตายเพราะว่าผลกระทบก็คือว่าทั้งสองประเทศมีความผูกพันทางด้านเศรษฐกิจนะครับอย่างมากเลยแต่แน่นอนญี่ปุ่นพึ่งพาจีนมากกว่าจีนที่พึ่งพาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทั้งสองฝ่ายต้องพึ่งพานะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมคิดว่าพอเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันลดลงไปแต่ทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะจีนต้องเล่นเพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับชาตินิยมเพราะฉะนั้นต้องเล่นหนักนะเพราะเล่นหนักแต่ถึงจุดหนึ่งนะฮะมันก็เกิดเรื่องชายและอย่าลืมนะญี่ปุ่นเองไม่ได้มาขอโทษแต่ญี่ปุ่นเองนะฮะก็มีการพูดบอกว่านโยบายต่างประเทศของญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับไต้หวันเนี่ยกับกับจีนเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับคือพูดง่ายจะไม่พูดเรื่องนี้เพียงแต่นายกท่านนี้เริ่มมีการพูดแต่พอพูดหลังจากนั้นกระทรวงต่างประเทศเลยออกมาพูดนโยบายไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการที่จะหาทางที่จะหาทางลงนะครับแม้ว่าจีนยังไม่พอใจบอกว่าขอให้
ค่ะ
retraction ขอโทษแต่ก็ไม่ขอโทษแต่การออกมาพูดแบบนี้ก็แสดงถึงเจตจำนงว่าสถานการณ์ญี่ปุ่นเองไม่ต้องการที่จะก่อให้เกิดนะฮะเกิดไอ้เรื่องว่าแรงเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ทำมันเป็นลักษณะผมเรียกว่า
อืม
local consumption บริโภคภายในเพราะสิ่งที่ทางด้านนายกพูดเนี่ยถูกใจคนญี่ปุ่นคะแนนเสียงเนี่ยขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องจีนแต่ส่วนสำคัญมาจากไหนอันนี้มากกว่าจากการที่เขากระตุ้นเศรษฐกิจพอกระตุ้นแรงเกินไปเนี่ยเงินเฟ้อมันสูงไม่ต่ำลงพอไม่ต่ำลงคนก็ไปคิดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นยังเปราะบางอยู่จะเหมือนกับปีสองสองเหมือนกับนายกผู้หญิงของญี่ปุ่นของของของอังกฤษเนี่ยกระตุ้นแรงเกินไปเกิดกระทบเพราะตอนนี้เงินเฟ้อสูงและที่สำคัญก็คือดอกเบี้ยนะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยก็คือยิวผลตอบแทนเนี่ยห้าปีสิบปีเนี่ยขึ้นมาสูงขึ้นมาอันนี้เป็นคนที่กลัวว่าไม่ไปกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของญี่ปุ่นที่ผ่านมารวมทั้งดีมีปัญหากับทางจีนเนี่ยลดลงถึงเท่าไหร่ครับถ้าคิดเป็นตัวเลขแล้วมันเท่ากับเงินที่กระตุ้นพอดีใกล้ๆเคียงกันนะเพราะเงินที่เขากระตุ้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ล้านล้านเยนหุ้นตกมาขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่เกรงกลัวคือเศรษฐกิจญี่ปุ่นตอนนี้กำลังเจอปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นผลกระทบที่ผสมผสานระหว่างแนวนโยบายของเขาที่กระตุ้นนะครับโดยที่คนบอกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นไปได้ดีทำไมต้องกระตุ้นหนักขนาดนี้บวกกับเรื่องของความขัดแย้งกับจีนอันนี้ก็เลยทำให้ส่งผลกระทบให้ญี่ปุ่นกำลังเจอปัญหาด้านเศรษฐกิจครับ
ดังนั้นคือถ้าทั้งสองฝ่ายต่างก็จะมีความจำเป็นบีบรัดในทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งของญี่ปุ่นนะคะทิศทางของพัฒนาการความขัดแย้งครั้งนี้อาจารย์สมชายมองยังไงคะก็จะต้องค่อยๆบรรเทาเบาบางลงค่อยๆจบลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือญี่ปุ่นเองก็จะพยายามที่จะทำได้คะแนนเสียงจากภายในพอแล้วด้านนี้ก็พยายามที่จะเรียกว่าแก้ไขนะครับแต่อาจจะไม่ได้ขอโทษนะครับนะเพราะอันนี้รู้สึกได้คะแนนเสียงนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีการพูดว่านโยบายไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายไม่เปลี่ยนแปลงเพราะนโยบายของเขาก็คือจะไม่แตะเรื่องของไต้หวันซึ่งอันนี้เขาก็พยายามที่จะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วพอการเวลาผ่านไปนะครับต่างคนต่างด้านจีนก็ได้แสดงถึงอะไรครับให้รู้ว่าจีนเอาเรื่องไปถึงระดับหนึ่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นในระดับหนึ่งนั่นดีพอได้ผลขึ้นมาตูมครับทั้งสองฝ่ายก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะเล่นกันต่อไปนะฮะในทางทฤษฎีเกมก็คือใน
ค่ะ ค่ะ
negative sum game คือเป็นลบทั้งคู่เพราะในกรณีก็คือแต่จำเป็นต้องเล่นนะครับแต่เกมนี้ไม่ใช่เป็นเกมที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะแน่นอนแม้อำนาจต่อรองจะมีกับจีนมากกว่าญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าทางด้านญี่ปุ่นทางด้านจีนก็มีความสัมพันธ์นะครับที่ต้องการมีความสัมพันธ์ดีกระจายกันทั่วทั่วถึงกันและอย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญก็คือโดนเล่นทรัมป์เล่นจีนเองก็มีความสัมพันธ์ในการกระจาย เรื่องของอะไรครับเรื่องของเศรษฐกิจไปสู่ทั่วโลกเช่นเดียวกันเพราะญี่ปุ่นก็มีความสัมพันธ์กับจีนอย่างดีในด้านของเศรษฐกิจเพราะมาถึงจุดหนึ่งส่วนนี้จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่มันรุนแรงมากเกินไปคือพูดง่ายหลีกเลี่ยง negative sum game และเกมนี้ไม่มีใครชนะไม่ใช่ zero sum game เพราะฉะนั้นกาลเวลาก็จะค่อยๆคลี่คลายเหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นระหว่างจีนกับญี่ปุ่นหลายต่อหลายครั้งครับ
ค่ะ และในห้วงของความขัดแย้งระหว่างจีนญี่ปุ่น และก็ความพยายามในการที่จะฟื้นความสัมพันธ์กับสหรัฐนี้นะคะ มีผลอย่างไรกับประเทศไทยคะอาจารย์สมชายคะ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือประเทศไทยเองนะฮะว่ามันก็คงจะต้องมีการดำเนินมาตรการในลักษณะที่เรียกว่า มีความสัมพันธ์เขาเรียก engage กับทั้งฝ่ายต่างๆนะครับในกรณีเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือความขัดแย้งของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขานะครับแต่ว่าแน่นอนในการขัดแย้งถ้ามันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมันก็มีทางกระทบกับเราทางอ้อมบ้างนะครับถ้าเศรษฐกิจของของ ญี่ปุ่นขยายตัวลดลงเพราะญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญในเรื่องการลงทุนกันแต่ผลกระทบอันนี้ผมบอกว่าจำกัดมากเพราะ ผลกระทบนี้จะจำกัดในระยะเวลาสั้นมากครับเพราะผลกระทบจริงๆไม่ค่อยมีมากมายเท่าไหร่นายกเว้นว่าจะลามปามไปถึงขนาดนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือภายใต้ความขัดแย้งแล้วก็เรื่องของร่วมมือทั้งสามประเทศเนี่ยบอกได้ยังไงก็ตามโลกในวันนี้ทุกประเทศเหมือนกันหมดที่ถูกทรัมป์เล่นงานคือกระจายเรื่องของตลาดกระจายเรื่องตลาดตลาดกระจายสินค้าไปสู่ทั่วโลกและไปสู่ประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นนี่บอกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ที่ประเทศต่างๆดำเนินอยู่คือไม่สามารถ decoupling จากอเมริกาได้แต่อย่างน้อยที่สุดลดเรื่องของอะไรความสัมพันธ์เพราะว่าถูกอะไรถูกเล่นงานเพราะเขาเรียกว่า deglobalization นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ติดต่อกับอเมริกายังติดต่อกันอยู่ความจำเป็นแต่จะต้องลดและมา ขยายความสัมพันธ์เขาเรียกว่า intensive globalization กับประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้ง global south เพราะฉะนั้นภายใต้อันนี้เนี่ยนะจีนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งใต้ ทางด้านอาเซียนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกประเทศในบริเวณนี้ต้องมีการกระจายร่วมมือกันระหว่างกันเพื่อป้องกันการผูกพันกับประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะเห็นตัวอย่างจากที่ถูกเล่นงานจากอเมริกาครับ